สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับ คันนี้รถบ้านแท้แน่นอน Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นตัวท็อปนะครับ เกียร์ออโต้เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย คันนี้รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ รถบ้านแท้ไม่เคยชนเลยนะครับ และก็ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะจนปัจจุบันนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ ชุดแต่งนี่เป็น S Sport นะครับ รถสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานสีสวยเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ดูแลศูนย์ดีมากๆ ภายในสวยสดกว้างขวางนั่งสบาย ดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆนะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดนะครับ คันนี้ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดพัน ต้นๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี เครดิตดี ออกรถศูนย์บาทนะครับ ภายในสวยมากๆ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับตัวท็อปก็จะเป็น Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ Disc Brake จะเป็น สี่ ล้อนะครับ รถสวยเดิมไม่เคยชนเลยนะครับ คันนี้ซอกเดิมทั้งคัน รถสภาพเดิมครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยชนเลย ดูแลศูนย์ดีมากๆนะครับ รถบ้านแท้ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ ไม่ใช่รถบริษัทนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้นะครับ สว่างสบายตา ชมได้เช็คได้นะครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ ใครหาเอาไปใช้งานเป็นที่รู้กันครับ รุ่นนี้อะไหล่เยอะมากๆ และก็ทนทาน รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นรถมือเดียว รถบ้านแท้ๆเลยนะครับนี่เลยครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย Airbag คู่ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บาน ปุ่ม Push Start พวงมาลัย Multi Function นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ Push Start พวงมาลัย Multi Function ครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร รถสภาพพร้อมใช้ ภายในสวยภายนอกงาม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ การันตีไปเลยครับ ไม่เคยชน ใครอยากดูรูปเพิ่มก็จะมีต่อจากคลิปนี่แหละครับ ก็ชมได้เช็คได้นะครับ หรือท่านอยากได้รูปเพิ่มเติมโทรสอบถามมาได้ครับ รายได้โทรได้ รถสภาพพร้อมมากๆครับ รถสวยๆสภาพดีๆ มาชมได้มาเช็คได้มาทดลองขับได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับอัลติสสีขาวสวยๆ รถบ้านแท้แน่นอน ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ ผมย้ำชัดเจน ห้ามถามอีกนะครับว่าเป็นแท็กซี่มาหรือเปล่า เป็นรถบริษัทหรือเปล่า คันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่รถบริษัทนะครับสำหรับอัลติสเวลาที่ผมรีวิวผมจะบอกเลยว่ารถบ้านแท้ รถบ้านแท้ และก็รถบ้านแท้นะครับ ถ้ามันคือแท็กซี่ผมก็จะบอกว่ามันคือแท็กซี่นะครับ มันเคยเป็นแท็กซี่ ฉะนั้นไม่ต้องถามให้เสียเวลาลูกค้านะครับ นี่นะครับพวงมาลัย multifunction Push Start นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ Push Start นะครับ รถสวย รถเดิม รถดี สภาพงาม หาเอาไปใช้งาน มาชมได้เช็คได้นะครับ โทรเจรจาสอบถาม รูปมีมีอีกเยอะครับ ดูได้เลย ใครสนใจนะครับ เน้นโทรเจรจาหรือไลน์มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ